สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม ข้าวต้มปลากระพงครับ มาชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาซื้อข้าวต้มปลาครับ ข้าวต้มปลาร้านโลดครับคุณธรรมะเจ้านี้อร่อยมากครับ ข้าวต้มปลาครับข้าวต้มปลาฝนตกด้วยครับวันนี้ฝนตก ชมบรรยากาศฝนตกไปด้วยนะฮะ ฝนตกฝนตก ฝนตกครับ ร้านข้างๆก็ขายขนมปังนะครับนี่ครับ ขนมปังสังขยาน้ำปั่น วันนี้น้ำปั่นไม่ได้ขายขายแต่ขนมปังสังขยานะครับ แม่ค้าคนสวยใจดี นี่ร้านโลด <laughs> โปรโมทโปรโมท โปรโมท นี่ครับร้านข้าวต้มฮะ ร้านโลดครับ ร้านโลดนี่มีพระดีนะครับเหนียวมาก ยิงไม่เข้ายิงถากถากโดนยิงถากถาก <laughs> มีพระดีนะเซียนพระที่รู้ต้องมาติดต่อนะพระดี นี่ครับขนมปังครับ นึ่งเลยร้อนๆนึ่งร้อนๆ นึ่งร้อนๆครับ
ได้
แบงค์500ครับแบงค์500มีแบงค์500ครับ
130ครับ
130 2ถุง130นี่ครับได้แล้วครับ130ครับผม เท่าไหร่ครับ
35 บาทค่ะ
อ้าว 40แล้วกัน
40 แพง
แม่เคยขาย40เคยขาย40มีเอา35ได้ไง
เอามา 30เดี๋ยวเอาเฮียเอาเฮีย
ฮะ ฮะ
เอาเฮีย 30
เอา 30ลดให้เหรอโอ้โหแม่ค้าใจดีมากเลยร้านนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ คิดไม่ถูกเลยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับฝนตกฮะฝนตก ฝนตก เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ
ถ่ายหน้าฟ้าแลบ
ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ พงครับ ชามนี้ ชามนี้ดูสิครับ เนื้อปลาทั้งนั้นเลย หาข้าวแทบไม่มี ถุงหนึ่งปลากระพงนะครับ ถุงนี้ ชามนี้ก็ 65 บาทนะครับ 65 บาท เดี๋ยวมาทานพร้อมๆ กันเลยนะครับ นี่ครับ ปลากระพงครับ เจ้าของร้านนี่ต้องไปซื้อเองนะฮะ ซื้อที่ตลาดมหาชัยนะฮะ ตลาดพม่านู่นนะฮะ ไปเลือกเองเลย นี่ครับ ปลากระพง ทานปลากระพงด้วยกันครับ แจ่มๆ เลยครับ